Sambala Áttu-k Nilasa Namo Nilsa Nagovito ını Oksan comfortable Sambala Áttu-k Nilasa Bhadra Magnokass gera Aga-kog Có thukma pusntasa Srrakut extension Balaha initially pockets การจระนังคราที่ทุกขังสนระนพระชารีที่ทีาทำกระทำนองเรขามี่ที่ทุกข์มังสระนงพระชามีกับที่สังทกระทำของเราทีที่ทุกํัสระนงพระชารีปาริปาราเวรมีพิชาสถาสมาธิยามิปานติกา โนราเวระมณีต pues ิขาสัตสมาทียิระเรยะไชยพุทไธทายาเวระมณีติสพาทะังตัสมณยานสปุราเมริะมัสสะมาสขานาเวระมณีสิขาสัตสัตมาทียามิปุรเมรญยะมัสสะาน โมกษาภะวะโตอะระหะโตสุปาพุทัาติไมยานทันเตอขังสุติวานิสัตติวารานิสีสุทังนาตาโวโริลา รัสเซียเหมือนเลน้อยพักหลงในโรงหานพบตับารามอาดู้ำรัลเซีเหมือนยี่รสุขังสัตว์สัตวมากอีกนะครับทีเ่อมนะครับเราจะย่อยแลพวกเอ้นเ่อตนหัวต้นายหอกนะครับเราทำแบนี้ก็ทำให้แม่ไม่ต้องห่วงคือความสัตมากอีนะครับของสัตว์สัตว์มากอีกนะครับ เรียกกลับไว้นะครับทุกรูปหลานหลานทุกคน หรือจะพายังไม่ได้ท้าวาย นามรูกังาิกัรนามรูปังอาตาิพาิโยตุขมาวะปิิโยจาบ ทำเสื้อผ้าอย่างนี้นะครับเดี๋ยวกองที่หลายคน

Ele yeah. yeah. เอวะเทวะนิโตวินนาโตวินนาอธิกานาติปฏิสิตินาทปฏิทานโตวินาจตะเทวะจะนิสสตุตะเหปุเรโกสังฆปาติ E I